นิทานญี่ปุ่น เรื่องเจ้าหญิงคางุยะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณตาคนหนึ่ง ชื่อว่า ทาโตริโนะโอกินะ วันหนึ่ง คุณตาไปเจอปล้องไม้ไผ่ที่มีแสงสว่างส่องออกมา นั่นมันอะไรกันนะ เมื่อผ่าไม้ไผ่ออกดู ก็เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังหลับอยู่ข้างใน คุณตาและคุณยายจึงตั้งชื่อให้เด็กน้อยว่า คางุยะ แล้วเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม ในที่สุด คางุยะก็เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวแสนงดงาม เสียงเล่าลือเรื่องความงามของคางุยะกระจายไปทั่ว มีชายหนุ่มสูงศักดิ์5 คนมาขอเธอแต่งงาน ไม่ว่าคางุยะจะปฏิเสธอย่างไร พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ ฉันมีของที่อยากได้ ถ้าหามาให้ได้จะยอมแต่งงานด้วย นั่นคือบาตรของพระพุทธเจ้าจากดินแดนอันไกลโพ้น กิ่งไม้ประดับเพชรพลอย เสื้อของหนูไฟ อัญมณี5 เม็ดที่อยู่บนคอมังกร และเปลือกหอยล้ำค่าที่อยู่กับนกนางแอ่น เพราะเป็นคำขอที่ทำได้ยาก จึงไม่มีใครหาของกลับมาได้แม้แต่คนเดียว เสียงลือเรื่องความงามของคางุยะไปถึงหูจักรพรรดิมิกาโดะ พระองค์มาขอคางุยะแต่งงานด้วยตนเอง มาอยู่ที่วังกับเราเถอะ คางุยะได้ปฏิเสธจักรพรรดิไปเช่นเดียวกับคนอื่น แต่จักรพรรดิเพียรส่งจดหมายมาให้จนคางุยะใจอ่อนตอบจดหมายกลับไป ในคืนที่พระจันทร์งดงาม คางุยะเอาแต่นั่งมองท้องฟ้า จนคุณตาคุณยายรู้สึกเป็นห่วงมาก คางุยะจึงบอกกับคุณตาคุณยายว่า หนูมาจากเมืองที่อยู่บนดวงจันทร์ เมื่อถึงเช้าของวันขึ้น15 ค่ำก็ต้องกลับไปดวงจันทร์แล้ว คุณตาคุณยายขอร้องไม่ให้เธอไป อย่าไปเลยนะ อยู่ที่นี่กับเราตลอดไปเถอะ คางุยะนิ่งเงียบ แล้วสั่นศีรษะ พอจักรพรรดิทราบเรื่อง ก็สั่งให้ทหารมากมายมาคุ้มกัน เพื่อไม่ให้คางุยะถูกลักพาตัวไป ตอนกลางดึก มีแสงสว่างสาดมายังบ้านของคุณตาคุณยาย จากนั้นก็มีขบวนเหล่านางฟ้าลอยลงมาจากดวงจันทร์ พวกทหารตกตะลึงจนขยับตัวไม่ได้ คะงุยะพูดกับคุณตาคุณยายเบาๆว่า ขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมานาน เมื่อใดที่คิดถึงหนู ก็ให้มองท้องฟ้าในคืนเดือนหงายนะคะ จากนั้นเธอก็เขียนจดหมายถึงจักรพรรดิมิกาโดะ ถึงจะไม่อาจอยู่ข้างๆได้ แต่ก็ดีใจที่เราได้พบกัน โปรดรักษาเนื้อรักษาตัวด้วย เหล่านางฟ้าสวมเสื้อคลุม นางฟ้าให้แก่คางุยะ ก่อนพากันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เมฆก้อนนั้นลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งลับสายตา ตั้งแต่นั้นมาคุณตาคุณยายก็คอยเฝ้ามองดวงจันทร์ทุกครั้ง เมื่อคืนเดือนหงายมาถึง ฟังนิทานจบแล้วได้ข้อคิดอะไร ลองพิมพ์ลงมาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ